เรื่องเล่าผีญี่ปุ่น ตำนานขบวนร้อยอสูร เฮียคิยาเกียว แห่งเกียวโต หนึ่งในเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับโยไก หรือพูดในความเชื่อของชาวญี่ปุ่นที่โด่งดังที่ของเมืองหลวงเก่า เกียวโตนั่นคือเรื่องของเฮียคิยาเกียว หรือขบวนร้อยอสูร เป็นเรื่องเล่าเก่าแก่ที่ถูกบันทึกไว้ในยุคเฮอันด้วยช่วงปี เจ็ดเก้าสี่ ถึง หนึ่งหนึ่งเก้าสอง เป็นช่วงที่ชาวบ้านต่างพากันห้ามลูกหลานออกจากบ้านตอนกลางคืนกันเลยทีเดียว จะน่าสนใจขนาดไหนเราลองไปทำความรู้จักกันเลยดีกว่าครับ ที่มาของเรื่องขบวนร้อยอสูรนั้นเป็นออกได้เป็นสองเรื่องราว ดังนี้ หนึ่ง ในช่วงยุคโคโฮปี เก้าร้อยหกสิบสี่ ถึง เก้าร้อยหกสิบแปด ที่เกียวโตยังเป็นเมืองหลวงของประเทศญี่ปุ่น ได้เกิดการชำระล้างเมืองครั้งใหญ่ ผู้คนพากันทิ้งข้าวของเครื่องใช้ชิ้นเก่าที่ไม่ต้องการแล้ว ต่อมาของเก่าพวกนี้เองที่กลายมาเป็น ทัสึคุมุกามิ หรือภูตหรือปีศาจที่กลายร่างมาจากสิ่งไม่มีชีวิตนั่นเอง ด้วยความโกรธที่ถูกทิ้งขว้างพวกมันจึงรวมตัวกันเดินขบวน ตั้งแต่ทิศตะวันออก ไปทิศตะวันตกตามถนนสายเหนือสุดของเกียวโต ที่ปัจจุบันเรียกกันว่าถนนโยไก พร้อมกับสร้างความเดือดร้อนทั้งทำร้ายขับไล่ไปจนถึงเข่นฆ่าเลยก็มี สอง อีกเรื่องเล่าคือ เรื่องเล่านี้มาจากบุคคลท่านหนึ่งที่สนใจเรื่องราวของตำนานภูตผีปีศาจในญี่ปุ่น จึงออกเดินทางรวบรวมข้อมูลไปทั่วญี่ปุ่น จนได้ข้อมูลโยไกมาหนึ่งร้อยตนพอดี และทำให้ชาวญี่ปุ่นรู้จักโยไกท้องถิ่นจากที่ต่างๆมากขึ้น จนมีการวาดภาพของขบวนร้อยอสูรออกมามากมาย นอกเหนือจากเรื่องเล่าที่ไม่มีใครทราบแน่ชัดว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ แต่ก็มีรายงานอยู่บ่อยครั้งว่าเคยมีผู้พบเห็นขบวนร้อยอสูรจริงๆ ไล่มาตั้งแต่สมัยก่อนเอโดะจนถึงปัจจุบัน หรือบางคนก็ว่าเห็นขบวนปีศาจล่องลอยอยู่บนท้องฟ้าก็มี มีตำนานว่าผู้คนในเกียวโตนั้นเคยเห็นฝูงปีศาจจำนวนมากมาย พากันมาเดินพาเหรดผ่านเมืองเป็นประจำทุกปีตั้งแต่สมัยเอโดะ และถ้าใครออกมานอกบ้านช่วงนั้นแล้วไปจะเอกับขบวนปีศาจเขาจะถูกดึงวิญญาณออกจากร่างไป